8 เดือนกับ 21 ปีนี้ห่างกันมากเลย รู้สึกว่า 8 เดือนเนี่ยเป็นเวลาที่ยาวนานกว่า 21 ปี และ 8 เดือนที่ผ่านมาเปลี่ยนชีวิตผมไปแบบ ตลอดกาลนะครับ 8 เดือนที่ผ่านมาวันนี้ผมจะมาเป็นพยานฝ่ายพระเยซูนะครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระเยซูใช้ผมแบบนี้ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเป็นพยานนะฮะ วันอังคารที่ผ่านมา ประมาณ 5:24 นาทีนะครับ ตอนนั้นผมทอดไก่อยู่ที่ตลาดนัด ลองคิดดูที่ตลาดนัดนะผมทอดไก่อยู่ แล้วก็มีรุ่นน้องโทรมา ผมก็พิมพ์ไปว่าไม่สะดวกรับ แล้วน้องก็อัดเสียงมา บอกว่าพี่ผีเข้าผม ในใจผมนะครับ ผมบอกว่าโอเค เดี๋ยว 4 ทุ่มผมอาจจะอธิษฐานขับไล่ แต่ว่าด้วยความที่ผมเชื่อฟังนะครับ ผมก็เลย พระวิญญาณบอกผมว่า ตอนนี้เลย ลองคิดดูตอนนั้นผมก็ ทอดไก่อยู่ โทรศัพท์วางตรงนี้ คนนั่งกินข้าวเต็มเลยครับ แต่ว่าผมไม่ได้สนใจ ฝนก็ตกด้วย ผมก็อธิษฐานภาษาแปลกดังมากเลยนะครับผมไม่ได้ประนีประนอมกับผีเลยนะฮะตอนนั้นผม จัดหนักเลยฮะ พระวิญญาณบอกให้ สั่งเลยสั่งเลย ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ คือผีรู้จัก เรา แม้กระทั่ง Facebook ของเราผียังรู้จักเลย นะครับ ก็คือน้องคนนี้วันที่ 11 เนี่ยเขาเป็นคริสเตียนนะฮะวันที่ 11 เนี่ย ผีเข้าเขา แต่เขาไม่รู้ตัว เขาไปหาหมอได้ยามาประมาณ 7-8 ถุงอะ่ะ แล้วก็วันที่ 16 อ่ะเป็นหนักมากจนแบบ ครึ่งซีกเนี่ยพิการไปแล้ว คือพูดก็ไม่ได้ แล้วก็ นอนอยู่ห้องพูดไม่ได้ แล้วก็ทีนี้ผีก็บอกโอเค วันนี้เจ้าเสร็จแน่ แล้วน้องก็โทรมา น้องโทรมาปุ๊บ ผมยังไม่ทันคุยกับน้องเลย ผมโทรกลับทันทีผีออกทันทีในเวลานั้นเลย นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าไฟของพระวิญญาณสำคัญมาก ผีกลัว คนที่มีไฟของพระวิญญาณ นะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเพราะว่าผม เก่งนะครับ ผมเป็นภาชนะให้กับพระเจ้านะครับ และยอมทำตามและฟังเสียงของพระวิญญาณนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บผีออกทันที แล้วทีนี้ผมก็บอกโอเคเปิดกล้อง ทีนี้ผมดูน้องเขามือหงิกแบบใช้การไม่ได้เลย แล้วก็หน้าแดงแล้วก็ ผมก็เลยบอกโอเคยังเหลือพระวิญญาณบอกยังเหลืออีกตัวหนึ่งไอตัวผีพิการยังอยู่ พระวิญญาณบอกว่าโอเค สั่งต่อ ตอนนั้นคนก็มองผมใหญ่เลยแฟนบอกโอ๊ยรู้สึกตกใจมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็ผมก็โอเค ผมไม่ได้อ้อนวอนบอกขอผีออกไปนะ ขอให้ออกไปเถอะพระเจ้าขอ ผมสั่งแบบหนักมากอ่ะตะโกนด้วยที่ตลาดนัดก็ สั่งไปเลยทีนี้ ผมเห็นนะ ผมบอก ผมเห็นมือของน้องเขาผมบอกว่าจงหายจงหายในนามแห่งเยซูคริสต์เจ้า มือของน้องเขาแบบ สั่นแล้วก็ทีนี้เขาแบบ กำมือแล้วกำคายกำคายแล้วก็ทุกอย่างแบบผมบอกขยับตัวหมุนตัวหมุนตัวแล้วทีนี้ก็เขาทุกอย่างผีก็ออกเลยผีออกตัวที่สองออกไปแล้วก็น้องเขาหายเป็นปกติตอนนี้ก็ จากนั้นมาวันที่17ก็ไปทำงานตามปกติยาเยอะไม่ต้องกินเลย นะครับก็ผมกำลังจะบอกพี่น้องว่า ไฟพระวิญญาณสำคัญมาก สำคัญจริงๆนะครับ แล้วก็เราต้องตีสนิทกับพระเจ้านะเพราะว่าแม้กระทั่งชื่อ Facebook เราผียังรู้เลย และเรารู้จักผีไหม ผียังรู้ว่าน้องเขาโทรหาผมนะลองคิดดูว่าผีเก่งขนาดไหนถ้าเราไม่มีไฟพระวิญญาณอะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมวันนี้ผมต้องมาเป็นพยานฝ่ายพระเยซูเพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมอธิษฐานขับไล่ผีนะฮะมีประมาณ10 ครั้งแล้วตั้งแต่ผมพบไฟพระวิญญาณนะฮะ ก่อนหน้านั้นมีน้องคนหนึ่งอายุประมาณ27 ปีแล้วเป็นลมชักหนักมากแล้วก็วันนั้นเขาเป็นลมชักประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มผมก็ล้างถ้วยล้างจานอยู่ เขาโทรมาบอกพี่เนี่ยหนูอะเป็นลมชักกำลังจะตายแล้วก็ผีบอกว่าเนี่ยเราจะฆ่าเจ้าก็ได้แล้วก็พระเยซูทำอะไรไม่ได้หรอกแล้วก็ พระเยซูไม่ฆ่าเราด้วยผีพูดอย่างนี้แล้วผมก็เลยอธิษฐานขับไล่ผีตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วก็เงียบไปเลยแล้วก็ไม่ผีไม่ผมอธิษฐานให้เขาไม่ได้ยินเสียงของผีอีกเลยนะฮะก็วันนี้ผมมาเป็นพยานฝ่ายพระเยซูว่า ไฟของพระวิญญาณสามารถ ช่วยเราปกป้องเราในทุกอย่างนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้รับเกียรติทั้งหมดนะผมเป็นแค่ภาชนะให้กับพระเจ้านะขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอบคุณครับ